อ่ะปรุงเลยปรุงเลย
เดี๋ยวรอก่อน
ตามใจชอบเลยเนี่ย
การละเอียดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวผมเอาตะเกียบมาแล้วเว้ย แจกกันเลยเนี่ย
3 2 1
พูดดีได้สองคลิป
มาหลายวันอ่ะไอ้เหี้ย
พูดดีได้สองคลิป
สวัสดีครับนี่คือรายการโอน่าครัวอะไร
โอน่าพ่อ คนแล้วพอ
แล้วอาไปเลย
รู้แล้วว่าคือโอน่า
โอเคนี่คือรายการครัวไรอ่ะ
เบา
อ้าววันนี้ครับผมหลายๆคนอ่านชื่อคลิปเรียบร้อยแล้วโคละหนึ่งเมนูกับไข่มุก ไข่มุกนี่หลายคนนึกว่าเอาไปกินกับน้ำได้อย่างเดียวน้ำปั่นน้ำมะนาวน้ำชงน้ำปั่นน้ำมะนาวน้ำชงน้ำปั่นน้ำมะนาวน้ำชง
9 อย่าง 9 อย่างของมึงอ่ะ
ตอนมีอะไรมั้งวะ
น้ำปั่นน้ำมะนาวน้ำชงน้ำปั่นน้ำมะนาวน้ำชงน้ำปั่นน้ำมะนาวน้ำชงโอ้ยเยอะไปหมดเลย
27เท่าไหร่แล้ว
ชอบตอนเอื้อนด้านหลังนี่แหละ
นั่นแหละหลายคนก็เอาเนี่ยไปกินกับน้ำแต่วันนี้ไป search Google มาผมรู้ไปเห็นหน้าเฟซเขาถอกไปเรื่อยกูถอกไปแล้วถอกเล่นนะ
เลื่อนสไลด์สไลด์สไลด์
เล่นไปเรื่อยอ่ะเจอ
อะไร
เอาใส่กะเพรา
เอาอะไรใส่กะเพรา
ไข่มุก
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 เสียงลงเลย
มันไม่ควรเอาไข่มุกใส่กะเพรา
เข้ากันเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
มึงว่ามัน3 คน
เคยไปเห็นมาว่าเอาใส่เผาได้แล้วก็กินกันมันรสชาติยังไงวะทีนี้เลยมาคิดว่าวันนี้แหละเราจะทำ3 เมนูกันผัดมาม่าพิซซ่าและอะไร
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟไอ้เหี้ยนี่คือเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่จริงเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเรื่องใหญ่
มาก
โอเควันนี้ไม่ต้องมีการแบ่งทีมนะครับผมวันนี้จะทำผู้ช่วยกันทำเลยเพราะว่าทุกคนก็อยากรู้ว่าไข่มุกมาใส่เมนูพวกนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นมั่ง
อยากจะทำเมนูอะไรก่อน
สมอนเลือก
ผัดมาม่า
เอาดิ
อันนี้คือจะเอากี่ห่อ
2 ห่อพอมั้ง
เฮ้ย
คนนี้เนี่ย
โอ้โห
แต่คนเดียวไง
3พอไหม
ไอ้เหี้ย
เหี้ย3อันนี้กูกินคนเดียวหมด
ต้มไปเลยต้มไปเลย
ไม่อยากให้ชิมสิทำกับข้าวมาเพื่อชิมไม่ใช่
หิวอ่ะ
เคยเห็นพวกเชฟเอียนเขาแดกหมดจานไหม
เขาชิมกัน
ไอ้เหี้ยแล้วคนเข้าแข่งขัน6-7 คนแดกกันไป
เลย มันจะเขาไม่แล้ว อาจารย์ว่า
นอนดีกว่า
เขามี2 ตัวเดียว
วันนี้ปวดหัวหลายคนนะ
อะไรอ่ะ
ทำไมไม่หั่นแต่ตรงนี้ไอ้โง่เอ้ย ไอ้เหี้ย
มีอะไรอีกไหมแค่นี้
มันมะเขือเทศดิ
มะเขือหั่นยังไงมะเขือเทศ
ไม่ได้หั่นไง เพราะว่าอะไรอ่ะ มึงจะทำไอติมเย็นเหรอ
กูไม่อยากทำตรงนี้เลยบอก กูไม่อยากเข้าไป
มีใครทำอะไร
ย่างกายเข้าตรงนี้เลย
มีใครอยากทำอะไร
กูขอช่วยถือของให้
ถืออะไรถืออะไรถืออะไร
มา นี่ไงกูก็ถือผ้าถือโต๊ะถืออะไรไปเรื่อย
ไปถือผ้าทำเหี้ย ของตั้งเยอะตั้งแยะ
ป้องเร็วทำ
ถูกปะ
ถูก
อันนี้พอไหม
อันนี้คืออีกครึ่งนึง
ครึ่งนึง ได้ไหม
โอ้โหแล้วครับไป
ถูกให้เหรอ
กูเหนื่อยที่จะพูดกับพวกมึงนะ
ทำดิทำดิ มาทำดิ
เดี๋ยวไม่เสร็จไอ้เหี้ย
มันน่าโคตรหมันน่ะ
เจ๊กูตลกเลยเมื่อกี้
มึงรู้ว่าหลานกูไม่ดี กูไม่ตบกูไล่เก่งหัวอยู่
เอาใส่หมูด้วยเหรอ
ใส่ไงใส่
หมูชิ้นเลยเหรอ
แก้มนิดหน่อยพอแล้ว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 ใส่แค่นั้นแหละ
แล้วนี่ทำไงต่อกูทำไงต่ออ่ะตะวัน
ใส่มาม่าเลย
สามารถลงไปผัดเลยนะ
ใช่ผัดเลย อ่ะปรุงเลยปรุงเลย
รอ
ปรุงตามใจชอบเลยเนี่ย
การละเอียดการละเอียดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวผมเอาตะเกียบมาแล้วเว้ย แดกด้วยกันเลยเนี่ย
เอาตะเกียบไปล้างก่อนนะ
เอาก็พี่ตะวันบอกไม่ว่าตะเกียบทำมาจากไม้ไผ่
เออ
ก็เลยเอามาทั้งที่
ก็รู้แต่มันสกปรกไงเอาไปล้างก่อน
เอาแล้วบอกว่าใช้ได้เลย
เอาไปล้างไปล้างไปล้าง
เลย
หรอ เขาไม่ได้เก็บไว้ทำอะไรหรอ
โอ้ยเมื่อไหร่ไข่มุกกูจะได้ออกงาน
เอออยากเล่นไข่มุกแล้ว
อย่างเดียวเนี่ยใครก็ได้ว่างๆอ่ะ ช่วยกูใส่เครื่องปรุง
ไม่ว่างอ่ะดิ ไม่ว่างอ่ะดิ
แกะยังไงอ่ะ
โอ้ยตะบอล
กูสะบัดอ่ะ
มันแสบปะเนี่ยมันแสบปะเนี่ย
จานไข่มุกใส่ตอนไหน
นี่เดี๋ยวกูรอให้กูใส่เครื่องปรุงก่อน
เอามุกเนี่ยแค่โรยหรือว่าต้องไปผัดให้มัน
เอาไปผัดด้วยเลย
จริงเหรอแล้วมันจะไม่เหนียวติดเหรอ
ไม่ติดหรอก
มันละลายเปล่า
มันไม่ละลายหรอก
กูเถียงหมดเลยวะ เถียงหมดเลยไข่มุกก็ไม่ได้ใส่ทีเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิ
เมื่อไหร่ล่ะสุดท้ายเลยเหรอ
รู้จักคำว่าอดทนป่ะ
ไม่รู้
ชายผู้ที่ทั้งชีวิตมีแต่คำว่า อดทน
รู้จักคำว่าอดทนป่ะ
ไม่รู้กูไม่ใช่หยงชุน
อทหารเฮ้ยออ่างดอเด็กทอทหารนอหนูอดทนอ่ะรู้จักเปล่า ตัวแรกอะไรล่ะอทหาร ไม่รู้จักวะ
อ๋อทหารเป็นไงวะ
ถึงแม้ว่าชายผู้ที่ทั้งชีวิตมีแต่คำว่าอดทนเขาจะอธิบายคำว่าอดทนผิดแต่เขาก็ยังมีความอดทนมากพอที่จะอดทนอธิบายความหมายของคำว่าอดทนไปจนหมดแม่งไอ้หุบปากพี่บนนั่นแหละอดทนอีอะไรกูไม่ทนแล้วแม่งเอ้ยเวน
เห็นไหมเห็นไหม
บาทใส่ไปครับ10 บาทเลย
เอาเลยเอาเลย
อุ้ยดูไม่น่าแดกเลยวะ
เหมือนอะไรไม่รู้เหมือนเนื้อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผม ผัดมาม่าใส่ไข่มุก ไปดูกันเลยไป โอเคคุณได้ลูกต้องให้สองนี้เขาทำเท่านั้นกูบอกเลยสองนี้เก่งมากคุณรู้เป็นเฮียหีแต่อะไรสัตว์
เหี้ยมันเก่งจริงวะเนี่ย
บอลเวลาเขาไปสั่งพิซซ่าตามพิซซ่าฮัทอ่ะเอาไส้กรอกวางแล้วเขาก็หมุนอย่างนี้ป่ะถูกต้องไหม
อันนั้นเขาเป็นแป้งที่เขาทำขึ้นมาเอง
เหรอ
ใช่อันนี้มันเป็นแป้งสำเร็จแล้วมันไม่สามารถ
ก็ต้องสั่งอย่างนี้ทำงานทำขอบชีสอะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเราซื้อสำเร็จมาแล้วอ่ะทำไม่ได้
มีความรู้ขึ้นเยอะเลยทุกคนมีความรู้ขึ้นเยอะ
สาระจริง
ใครก็รู้อันนี้ไอ้เหี้ย
ทำอะไรต่อเนี่ยพ่อ
ก็แค่สับปะรดแล้วก็เสร็จเลย
จริงเหรอ
กูเลยทำแบบช้าๆไปก่อน
เดี๋ยวต้องทำซอสด้วยทำซอส
ผัดซอสแค่นั้นแล้วก็ใส่กุ้งมาในซอสให้มันสุกแล้วก็ทา
แต่ขอได้ทำให้แป้งมันแบบว่าร้อนๆนิดนึง
แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
ร้อนจริง
เอาไปเอาซอส
กูนึกว่ามีกระบวนท่าอะไรที่แบบทำพิซซ่านวดแป้งอะไรอย่างงี้
เอาไปเอาซอสที่ผัดก่อน มันเรียกว่าซอสอะไรป้อง
ซอสกระป๋อง
ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้น
เพื่อนกูไปตั้งไหนอ่ะ
กระป๋อง
ซอสกระป๋อง
หัว รอกุ้งสุกแล้วก็มาจัดหน้าแล้วก็โรยชีสก็คือจบแล้วแล้วก็เบิร์นไฟหน่อย มา
มีช้อนไหมช้อน
นี่เลยนี่เลย
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย
นี่เลย
หาเรื่องคุยหาเรื่องคุย
กูเหมือนกันกูคิดอยู่วันนี้เรารู้อากาศมันอึมครึม ทำกูนอยอ่ะ
อึมครึมกินข้าวอิ่ม
บ้องกูแต่งตัวมานี้ไม่เคยทักกูเลย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยไปทำไมเฮ้ยหมวกสวยว่ะ เอาเฮ้ยกูจะใส่ไข่มุกแล้ว
ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ใครสนใจอ่ะ ไม่ทำแล้วคลิปเคิร์ฟแม่ จริงเข้าร้านเกมดีกว่าไอ้เหี้ย
มึงชอบกินชีสอย่างเดียวใช่ไหม
มัน
ทำไมมึงไม่กินชีสอย่างเดียววะ
อยากจะช่วยเพื่อน ดำแล้วน่ะ
ดำ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจานมา
ดูหน่อยเฮ้ยมีอะไรดำๆมาให้เราเคี้ยวเล่นนะ เฮ้ยเหี้ยสวยจัด
ดำๆเหมือนเห็ดเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเสร็จไปแล้วอีกอันหนึ่งก็คือพิซซ่าเมนูสุดท้ายทำยากอยู่นะ
อะไร
ก๋วยจั๊บอะไรนะ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ ไปดูวิธีทำตาโฟกัน มาวันนี้เราจะทำเย็นตาโฟนะครับผมโดยโรยไข่มุกเข้าไป
ตอนนี้เราต้มน้ำซุปอยู่ เดี๋ยวก็จะทำหั่นผักบุ้งรอชอบกินเยอะป่ะ
บางคน
เอาพอดีพอดีอ่ะกลางกลาง
บาง
พอ อันนี้พอนะรอน้ำเดือดเดี๋ยวเราใส่กุ้งน้ำเดือดแล้วใส่เห็ดหูหนูขาว
หั่นก่อนไหมหั่นก่อนไหม
แต่ก่อนนั้นในน้ำใส่อะไรบ้างในน้ำอ่ะ
ในน้ำใส่น้ำซุปไป
น้ำซุปทำอะไร
นี่ น้ำซุปสำเร็จรูป
เต้าหู้
เต้าหู้ปลา
เต้าหู้ปลา
แต่อีกอย่างหนึ่งเป็นเต้าหู้อย่างเงี้ย
อะไร
เต้าหู้ยี้
นี่ไม่ใช่ละอันนี้เต้าหู้ยิ้ม เต้าหู้ยิ้มเป็นอย่างนี้
แล้วเนี่ยเต้าหู้เนี่ยเต้าหู้
เต้าหู้เครื่อง
มันคือเครื่อง
หายไปไหนวะ
เครื่อง เครื่อง เย้เขาใส่กุ้งใส่เต้าหู้ไปแล้วนะครับน้ำนี่ไม่ต้องให้มันเดือดมากนะครับเดี๋ยวมันทำให้ ปิดไฟกัน
ให้มันน้ำไม่ใสน้ำข้น
ไม่รู้พูดอะไรกูพูดอะไรไปก็ไม่รู้อ่ะ เคยดูญี่ปุ่นเล่นตลกอันหนึ่งชอบอยู่เหมือนกันเราเล่นกันดูไหม
อ่า
ไม่ให้คนอื่นเล่นเลย
ไอ้เหี้ยโยนจับอยู่คนเดียวเองเก่งที่ผายเลย
แต่ยังเนี่ย
เดี๋ยวใส่ไข่มุกแล้ว
เอาอีกพิเศษครับพิเศษครับ
พิเศษนะ
พิเศษไข่มุกพี่พิเศษไข่มุกครับ
ไข่มุก
ร้านนี้มากินบ่อยผมอ่ะ ว้าว ผมมากินบ่อยจริง
ชิ้นไม่ให้
เยาวราช
เวลานี้ดังนี่
ดัง
อุ้ยคนต่อคิวเป็นร้อยนี่
ใช่ขายแต่รุ่นพ่อแล้วเนี่ยเห็นรูปไหม
พ่อเขาเหรอ
พ่อเรานี่รูปไม่ใช่นะ
รูปใช่หน้ากูเหมือนพ่อไง
จริงป่ะจริงเหมือนแม่หรือว่าเหมือนพ่อมากกว่า
เหมือนแม่เหมือนแม่
จริงเหรอแม่มีหนวดเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวกูชอบอันนี้ว่ะ
ไหนเย็นตาโฟไม่เห็นเป็นสีชมพูเลย
เดี๋ยวใส่เต้าหู้ยี้ไง
เต้าหู้ยี้ไงนะ ไอ้ยี่มันนักพากย์เลย
สวย
ยี่เด็กร้านเกม
ดี
เย็นตาโฟเส้นใหญ่
ไข่มุก
เย้ โอเคเสร็จทั้ง3เมนูแล้วนะครับผมหน้าตาน่ากินทุกอันเลยจะไปดูกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่าความหนึบของไข่มุกเนี่ยทำให้อาหารอร่อยขึ้นหรือว่าแย่ลง
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปชิมกันว่าผม3เมนูนี้เป็นยังไงไปดูเลย มาชิมกันดีกว่าชิมอะไรอันแรกก่อน
มาม่ากูอยากกินมากมาม่า
เอามุกด้วยเอามุกด้วยเอาไข่มุกด้วยอย่าเอาแต่เส้นกับหมู อย่านะ
เอาเลยนะเอาเลยนะ
เอาเลย
มึงต้องแยกไข่มุกออกไปอีกฝั่งหนึ่งมาม่าอีกฝั่งหนึ่งแล้วมึงจะรู้เลยว่าอันไหนคืออร่อย
เอ้าเหรอมันไม่เข้ากันเหรอ
มันหนึบอ่ะมันจืดแล้วมันหนึบอ่ะ
นี่ขนาดว่าปรุงรสไปกับกระทะนะไข่มุกอ่ะ
ใช่
เข้าอ่ะ
มาม่าโคตรอร่อย
มาม่าอร่อย
ไข่มุกโคตรเหี้ย ไข่มุกเนี่ย
มันไม่เหมาะกับมันคืออะไรเนี่ย
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
เร็วมาก
หรือว่ามันก็ไม่อร่อยหรอกเขาให้ทำเฉย
อันนี้ที่มึงอ่ะบอกว่าอร่อยมึงเห็นเฉยหรือว่า
เห็นเฉยๆไม่เคยกิน
แล้วมึงไปดูได้ไงว่าอร่อย
ดูในเว็บ
เขาบอกว่าอร่อย
ไม่ได้เขียนเลยแค่ลงถ่าย
ไอ้เหี้ย
เขาก็ลงถ่ายเฉยๆอ่ะ
แล้วมันหลอกให้พวกกูทำ
อ้าวเห็นคนไทยเยอะดี
มึงเนี่ยเชื่อคนง่าย
อ้าวอันนี้มาพิซซ่าดีกว่านี่แหละพิซซ่าเขาทำอร่อยทุกอันนะเขาจริงนะเราอ่ะ
พี่ว่ารสชาติคือเข้มข้น
ใช่ใช่
ถือไหม
ถือป่ะถือไม่ถือแล้วไม่ถือแล้ว
ไม่ถือไม่เป็นไร ไม่ได้เหี้ยเลยทีนี้
กูหั่นไม่ขาดอ่ะ
กินหน้ามึง
นะ
คืออย่างอื่นอร่อยหมดเลยเว้ยเพราะไปกัดไอ้โดนไข่มุกเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า
มันหนึบ
ไม่ดีอ่ะมันอะไรไม่ได้อ่ะ ไม่ได้
ไม่ควรเลย
อะไรเอ่ยไม่เอาพวกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มาท้ายมีลุ้น
มา
อันนี้มีลุ้นมีลุ้นเพราะว่าปกติเรากินไข่มุกกับน้ำกับอะไรเงี้ย
อ๋อไอ้พวกนี้แห้งหมดเลย
เต้าหู้ให้กูลูกกูเริ่มเลย เหรอ
ได้มันได้
เอา
ลุมดิลุมดิ
ยังหน้าอย่างนี้
ลุมดิลุมดิลุมดิ
ใส่อะไรอีกปะ
ใส่ทุกอย่างเลยใส่ท็อปปิ้งใส่เลย
เส้นมาอร่อยว่ะต้องมี
อร่อยเลย
เหมาะรู้แล้วทำไมถึงเหมาะที่มันเหมาะเพราะว่าไข่มุกมีความหนึบหนับเหมือนเส้นใหญ่ ไม่เส้นใหญ่มันก็หนึบหนับไปด้วยไข่มุกมันหนึบหนับตามไปด้วยกลายเป็นเส้นใหญ่ที่บดละเอียดออกมาแล้วพอนี่เข้ามาเอานี่เข้าไปแม่งไกลๆมันขึ้นปุ๊บไอ้กัดกัดแล้วแม่งไอ้เหี้ยว บอล
กูเข้าใจมึง นี่มันพูด
กูว่าที่มันอร่อยอ่ะเพราะว่า ไข่มุกอ่ะมันอยู่กับน้ำซุปแล้วมันดูดน้ำซุปไป
นี่มันทั้งกุ้งด้วยมันกุ้งก็เด้งดึงไอ้เนี่ยถุงเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเห็ดหูหนูขาวก็เด้งดึงไข่มุกก็เด้งดึง ลูกบอลลูกบาสอะไรก็เด้งดึงหมด โอเคครับผมประมาณนี้แหละนะครับไข่มุกใส่เมนู3เมนูนี้นะครับผมลองทำดูได้นะครับผมแนะนำเป็นก๋วยเตี๋ยวดีกว่าจะดีกว่า
เป็นเมนูน้ำ
เมนูน้ำดีที่สุดนะครับผมชอบคลิปนี้ลองไลค์นะครับดูนะครับ
สักครับจะไปขัดผิวให้พ่อไง
ตามนั้นครับผม พบกันใหม่ได้ที่คลิปมันต่อไปนะครับผมบุ๊กฟุกอาทิตย์ครับไปดูกันได้เลย มาดี ไป
ดีอย่างงี้
ใช่สวัสดีครับ
นั่นมีต่อกันอีกนั่น
ไปยังไงไปยัง
มาแล้ว
กลับบ้านแล้ว
หลังๆทำไมเราจบคลิปยากเหรอ
มันคุยกันสนุกไงเดี๋ยวทำรายการที่เกี่ยวนั่งคุยแล้ว
เป็น EP โอน่าชื่อว่าโอน่าท้ายคลิป
ท้ายคลิป
ไม่ต้องมีที่อะไรคุยอย่างเดียว
โอฮาน่าบ้าไหล
ใช่บ้าไหล
OHANA โอฮาน่า